โอ้ดูนางแบบ ดูนางแบบดูกัน โอ้ พี่ได้นางแบบน่ารักจังเลยอ่ะดูดิ <laughs> รถกระเท่คนก็สวยนะครับ โอ้โห <laughs> โอ้สุดยอดเลยคันนี้100 100 <laughs> โอ้ น้ำอะไรอ่ะ สุดยอดเลยนะครับคันนี้ได้นางแบบมาอย่างดีเลย เจอกันหลายคลิปแล้วนะสำหรับคันนี้นะครับของพี่นี่ มีคนสนใจเยอะมาก มันก็จะขับเคลื่อนด้วยคลัตช์แรงเหวี่ยงนะครับ โอ้ ดูคันนี้ ฮะ8 สูบ 1 2 3นี่6 สูบ นี่6 สูบนะครับท่านผู้ชม6 สูบ คันนู้น8 สูบนี่คันสีแดง คันนี้8 สูบนะครับ คันนี้2 สูบนะ <laughs> เทอร์โบคู่ <laughs> อันนี้8 สูบนะครับ คนถ่ายรูปกันเต็มเลย สุดยอดมาก โอ้แค่ชุดแต่งนี่ก็ตกมาหลายล้านแล้วอะ หวานรางวัลเพียบนะครับ มาดูคนขายน้ำเลยว่ะ โอ้อันนี้รถอะไรอ่ะ ฮะ
นี่สองสูบ
อันนี้2 สูบเทอร์โบเดียวเทอร์โบคู่ โอ้ดูกันเนี่ย อันนี้ รถอะไรนะดอมเหรอ
ข้างหลังพี่สันน่ะสี่สูบ
โอ้4 สูบ <laughs> อันนี้รถดอมเหรอ ใช่ไหม คันนี้ใช่ไหม โอ้สุดยอดเลยคันนี้ โอ้ดูนางแบบดูนางแบบดิ โอ้ <laughs> <laughs> สองสูบ <laughs> เทอร์โบคู่
อ๋อมันต้องสี่สูบ
ไหนฝั่งไหนสี่สูบโอ้ฝั่งโน้นสี่สูบนะท่านผู้ชม โอ้ไม่ได้สูบไปใหญ่อ่ะ
ระวังแหวนติดนะ
<laughs> อันนี้อีกคัน โอ้ เกียร์ โอ้โคตรเท่อะ ดูล้อดิ
เอาอะ
สุดยอด นี่อีกไป ตอนนี้อีก ไป ไอ้ทองก็มานะท่านผู้ชม เจ้าทอง นี่เจ้าทอง พี่เอพาไปดูสามล้อหน่อยเดี๋ยววะ โอ้ โอ้สามล้อพี่ทำไมมันเท่จังเลยอ่ะพี่
แรง
สุดยอดเลยนะครับคันนี้สามล้อซิ่ง โอ้ทำไมมันต่ำจังเลยอ่ะ
ตัวเตี้ย ไม่รับผู้โดยสารนะไว้ขี่เท่
<laughs> สามล้อแต่งซิ่งนะครับท่านผู้ชม ตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ สุดยอดคันนี้
แล้วก็ให้เขาลองขี่
ฮะ ขี่ไปไหนขี่ไปนาเหรอ สุดยอดแล้วสามล้อ คันนี้พี่เขาบอกว่า1,800,000 บาทนะคันสีส้มเนี่ยนะ ใช่ถือว่า แพงมากแต่ว่าหาซื้อไม่มีนะครับ นี่ด้วยเท่
ไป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  เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยมีบ้องด้วย
เนี่ยสบายสวยอ่ะ
เออน่าโดด
ดีครับ ไหนวะเนี่ย
ดูมินิของจริงนะท่านผู้ชมคันเล็ก ดู สวยสวย นี่คันของพี่นี่อีกคันนี้เรายังไม่ได้รีวิวเลยเหรอพี่เอ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราไปหาแก
เราอยู่ที่ไหน
ไปขอเบอร์แกดีกว่า แกอยู่แถวบางมะหันเอง ขอเบอร์แกไว้ปะ วันหลังเหรอ
ทักในเพจกันไปก็ได้
เหรอ โอ้นี่อีกนะครับ
เพจไม่ใช่เหรอ
ฮะ
กูดะอะไรวะ
ไม่โอ้ทักไปหา
อ้าวพักเดียวไปแล้วเข้าไปแล้วเรียบร้อย
ทักไปขอเบอร์ก็ได้ ใครอ่ะ
บัวคู่จัด
โอ้ตายเลย
อ้าวได้ทิ้งแล้วนี่ไม่เอาแล้วนี่
ยกใส่รถ <laughs> ยกเอาใส่กระเป๋าไป <laughs> โอ้ดูดิ มีแต่เท่ๆอ่ะ
อ๋อมันต้องไปดัด
สุดยอด
นี่ว่ะ
ทางนี้ดิ
ไปไม่ได้มันติด
ติดอะไรอ่ะ
ติดเข้า
ไปดู ว่าขายอะไรอ่ะขายเบียร์ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้เขาไม่ยื่นให้พี่เอสักนิดเลย
ไปกูแหละ
โอ้ไม่มีทางออกไป น้องเขาขายเบียร์นะครับ อันนี้น่าจะเป็น พวก โบราณหน่อย มีอ่านจักรยานด้วยนะครับ มีกระจังหน้า ชุดกรอบไฟ ไฟท้ายนะครับของโบราณ นี่นะครับ โอ้ ถือว่าของให้ดูเยอะมากนะครับวันนี้อยู่ที่ นี่ตลาดแยกช้าง คลองถมวินเทจนะครับผม อยู่นครนายกนะครับไปโอเคนะครับวิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับไงก็ฝากกด ติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ